ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่รักในกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ วันนี้ ก็จะมาซ้อมเตะกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเล่นทีมนะครับ ตอนนี้ตัวทำก็ ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ มาซ้อมเตะครับ นี่คือการฝึกนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับ อย่างน้อยก็ได้ซ้อมเตะ ได้ออกแรงนะครับ วันนี้น้องภาคนะครับ
อ้าว
ซ้อมโดยโค้ชโน่นะครับ
เอาพัด
สโมสรก็ทหารอากาศ
ทาสเมียทาสเมีย
ต่อไปครับไปชมน้องภูมินะครับ ขึ้นฟาด ก็อย่างว่าแล้วครับกล้ามเนื้อก็ยังไม่แข็งแรงนะครับก็ต้องซ้อมทุกวันนะครับ ซ้อมให้ชินนะครับซ้อมเตะให้ชิน มาดูน้องหนุ่มนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่นะครับ บันทึกคลิปนี้ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าครับไปดูพัฒนาการคลิปหน้านะครับ จะได้เปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ นี่ครับตอนนี้ตัวทำมีอยู่สามตัวนะครับ ตัวต้นยังไม่มานะครับ
สบายได้อยู่กับลูกกับเมีย
ถ้าไม่มีลูกก็เหงาหน่อย
แรงหน่อย ชาติหน่อยชาติหน่อย
ไปทุกแนว
นะครับก็เตะกันได้กันคนละ หลายชุดนะครับ อย่างน้อยก็ ไม่ต่ำกว่า15นะครับ เวลามีน้อยครับ
ต้นพวกบอกหรือมันไหนต้นน่ะ
สำคัญก็ต้องมีคนโยนให้เตะด้วยนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับตัวเตะทั้ง3คนนะครับว่า พัฒนาการในการซ้อมในการขึ้นฟาดนี่ จะ นี่ครับ ก็ดูกันนะครับว่าการพัฒนาจะไวหรือช้านะครับเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ
สามลูกนี่ผ่าน
อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ มาเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ